เชิญชวนท่านมาเที่ยวปักธงชัย มองท้อง
ซื้อไหม กินหมี่ เที่ยวเมืองโบราณ ด่านจะโปะ
สา เมื่อยามสายัน ตะวันจะลับขอบฟ้า มองทุ่งสีทองพรางตาเชิญมาพื้นถิ่นไทยงาม ผ้าไหมเนื้องามสิ่งทอของไทยเขื่อนลำพระเพลิงน้ำใส สุขใจแม้นเยือน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านจะโปะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งของอำเภอปักธงชัย ซึ่งมีการผลิตผ้าไหมที่ดีที่สุดและมากที่สุดหมู่บ้านหนึ่งของอำเภอ และที่สำคัญเป็นหมู่บ้านที่มีการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม จากบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน จนกลายเป็นวิถีชีวิตที่ชาวบ้านบ้านจะโปะสืบทอดกันมา และวันนี้เรามาสัมผัสวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวบ้านบ้านจะโปะกันดีกว่าครับ
เมื่อท่านเข้ามาเที่ยวในหมู่บ้าน เสน่ห์อย่างหนึ่งของหมู่บ้านคือ เสียงกี่ทอผ้า ที่จะดังไปทั่วหมู่บ้าน ผ่านใจกลางหมู่บ้าน สู่บริเวณไร่นาของชาวบ้าน และเห็นพื้นนาสีเขียวชอุ่มยามเช้า พระภิกษุออกบิณฑบาต
เรามาทำความรู้จักกับบ้านจะโปะกันดีกว่านะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยครับบ้านของเราเนี่ยตั้งมานานแล้วเราเจอโบสถ์กับเจอพระสมัยทวารวดีที่เป็นวัดจะโปะของเรา แต่ที่พบและมีจารึกอยู่ก็คือพงศาวดารสมัยกรุงธนบุรีปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นนะครับมีพระวอซึ่งเป็นเสนาบดีกับพระเจ้าสิริบุญสารซึ่งเป็นเจ้าครองนครเวียงจันทร์สมัยนั้นเกิดทะเลาะวิวาทกันนะครับพระวอก็เลย เออหาตัวช่วยก็เลยมาขอพึ่งกับใบบุญกับพระเจ้ากรุงธนบุรีพระเจ้ากรุงธนบุรีก็เลยเห็นว่าพระวอเนี่ยเป็นคนที่น่าช่วยเหลือนะครับก็เลยรับอนุเคราะห์ไว้เป็นเป็นผู้สวามิภักดิ์ พอเจ้าสิริบุญสารทะเลาะกับพระวอก็เลยจับพระวอได้ก็เลยประหารชีวิตพระวอ ความรู้ถึงพระเจ้ากรุงธนบุรีก็เลยส่งเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกกับเจ้าพระยาสุรศรีนะครับไปปราบเจ้าสิริบุญสารที่เมืองหลวงนครเวียงจันทร์จากนั้นก็กวาดต้อนผู้คนจากนครเวียงจันทร์มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่แล้วก็บริเวณแถวๆจังหวัดปราจีนบุรี อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังของกระผมก็คือศาล ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าศาลตะปูนะครับแต่ชื่อเป็นทางการก็คือศาลเจ้าพ่อสุริวงศ์ซึ่งอนุมานว่าเป็นศาลซึ่งตั้งมากับ ชุมชนกับหมู่บ้านจะโปะตั้งแต่ก่อสร้างหมู่บ้านด้านหลังของกระผมนะครับ
บ้านวิถีไทย
มองนี้นะครับคือมอง ของเก่าเราความหลังครับหรือว่าเป็นเรือนโบราณนะครับเพื่อที่ให้คนแก่นะครับคนแก่คนเฒ่า ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานว่ามัดโสกันครับโสกันหรือว่าคุยกันนั่งคุยกันเพื่อเล่าความหลังให้ เยาวชนรุ่นหลัง ได้ได้รู้จัก หวงแหนที่คนเก่าคนแก่ที่ทำไว้นะฮะ อย่างขี้กระต่ายนะครับขี้กระต่ายเอาไว้จุดไฟนะครับจะใช้เพื่อ นำแสงสว่าง อย่างกระโซ่นี่ครับ เอาไว้วิทน้ำออกจากนาหรือเข้านานะฮะอย่างนี้เรียกว่าอีจู้ครับอีจู้เอาไว้ ใส่ปลาไหลนะฮะ ไอตัวนี้ เป็นสิ่งที่ เยาวชนรุ่นหลังหรือว่าคนรุ่นใหม่ๆน่าจะอนุรักษ์ไว้ครับ ก็มีโอกาสก็เชิญนะครับที่บ้านจะโปะนะครับผม เพื่อนเบ้าได้ หรือบ้านพูดได้นะครับมันจะเป็นคำกรเก่าๆของโบราณที่เป็นคติสอนใจให้เยาวชนรุ่นหลังหรือว่าคนรุ่นหลังได้ดูว่าคำกรของคนโบราณเนี่ยฮะที่เขาทำไว้เนี่ยเขาเขียนไว้เราสามารถที่จะเอาปฏิบัติหรือใช้เป็นชีวิตจริงได้นะครับคติประจำใจ อย่างที่ว่าไม่มีความยากจนหมู่คนขยัน ทุกคนสามารถปฏิบัติได้จริงทำจริงขอให้ขยันครับขยันและอยู่ได้ ขอเชิญชวนท่านที่มาท่องเที่ยวที่บ้านจะโปะของเรานะครับลองมาอ่านแล้วเอาคำคำไหนก็ได้ที่ว่าโดนใจท่านแล้วเอาไปปฏิบัติดูครับ ว่าจะเป็นจริงดังที่ผมพูดไว้หรือเปล่าครับ
กลุ่มงานฝีมือบ้านจะโปะ
สวัสดีค่ะ มุมนี้นะคะ เป็นมุมแหกตาเอาไว้หลอกลูกค้าค่ะ อุ้ยไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ อันเนี้ยเอาไว้ถ่ายรูปมันเป็นคำว่าแหกตาเนี่ยเป็นภาษาพื้นบ้าน แปลว่าถ่ายรูปนะคะ แวะเวียนเข้ามานะคะ แวะเวียนเข้ามาถ่ายรูปฟรีค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็กลุ่มตรงนี้นะคะจะเป็นกลุ่มงานฝีมือค่ะ ของหมู่บ้านจะโปะขายของฝากมั่ง หรือว่าเป็นงานประดิษฐ์มีกิฟต์มีของชำร่วยที่ทำจากผ้าไหม มีกระเป๋าผ้าปักมือ แล้วก็กระเป๋าลดโลกร้อน เชิญค่ะ เชิญค่ะ
การสาวไหม การเก็บตะกอ
สาวไหมนี่มันก็จะมีไหมหลายประเภทนะคะ มันจะมีควบสอง ควบสาม ควบสี่ แล้วก็ควบหก ก็แล้วแต่ว่า ลูกค้าเขาจะสั่งแบบไหน เราเราก็จะมีเส้นไหมทำส่งไปให้เขาค่ะ อุปกรณ์ข้างบนนี้หนึ่งคือแผงหลอดเราใช้ตั้งหลอด อันนี้เขาเขาเรียกว่าหลักเฟือใช้เป็นไอ้ที่ กะความยาวของเส้นไหมว่าเราจะสาวกี่ร้อยเมตร ต่อจากการปั่นใส่หลอดก็คือเอามาสาวให้ได้ความยาว ว่าจะเอาความยาวเท่าไหร่ยังไง เสร็จแล้วก็จะไปขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าเก็บเขาค่ะ ถ้าถ้าเป็นภาษาสากลหน่อยเขาจะเรียกว่าเก็บตะกอ อันนี้มันจะเป็นขั้นตอนต่อจากที่เขาสาวเขาม้วนมานะคะ มันจะต้องเอามาเก็บเขาก่อน แล้วถึงจะเอาไปขึ้นกี่ทอเป็นผืนผ้าได้ค่ะ มันยากตรงที่ว่ามันผิดไม่ได้ ถ้าผิดปุ๊บผ้ามันก็จะเป็นรูอะค่ะ ผ้ามันจะเป็นรู อันนี้คือ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะเอา ไปขึ้นกี่ทอผ้าค่ะ
การย้อมสีธรรมชาติ
ตัวพี่เองเริ่มหัดทอผ้าก็จะเป็นนั่งไม้กระดานแผ่นเดียวแล้วก็ใช้กระสวยพุ่งมือค่ะเป็นมัดหมี่ลายลายดอกหญ้าสมัยก่อนขายดีมากกระบวนการผลิตตั้งแต่แรกเลยนะคะก็จะจะเริ่ม เตรียมคัดเส้นไหมก่อนแล้วก็จะเลือกพืชที่ให้สีดีค่ะอย่างเช่นประดู่หรือข้างมะเกลืออะไรอย่างเงี้ยเป็นพืชที่ทางหน่วยราชการที่ได้มาส่งเสริมเนี่ยเลือกพืชมาให้เราย้อมเป็นพวกสีพวกที่ให้สีทนนะคะอย่างมะเกลือเนี่ยเราก็จะย้อมเย็นค่ะย้อมเย็นก่อนค่ะก็โขกมะเกลือแล้วก็กรองน้ำมะเกลือแล้วก็ย้อมไหมสักสองรอบแล้วก็ตากแดดเสร็จแล้วก็มาย้อมร้อนอีกทีหนึ่งก็จะได้สีบอลเทาค่ะทีนี้ก็ นำไปให้ คนแก่ในหมู่บ้านปั่นใส่หลอดแล้วก็เตรียมทอได้เลยค่ะรางวัลที่ได้รับเมื่อสิงหาที่ผ่านมานี้เป็นรางวัลผ้าไหมหางกระรอกพี่ทำเนี่ยจะมีเทคนิคพิเศษก็คือใช้การยกขิดเข้าไปในลายผ้าแล้วก็ย้อมด้วยสีธรรมชาติแล้วผ้าเราก็จะมีความนุ่มก็คือปักธงชัยเนี่ยจะเป็นผ้าพื้นจะเป็นขึ้นชื่อมากแต่ของหมู่บ้านบ้านจะโปะเนี่ยจะเน้นลายมัดหมี่ ค่ะมัดหมี่เนี่ยไม่ว่าหมู่บ้านใกล้เคียงอะไรจะต้องมาให้หมู่บ้านเนี่ยมัดลายให้ค่ะ
การทอผ้าไหมเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดจากรุ่นปู่ย่าตายายถึงลูกหลาน ปัจจุบันบ้านธงชัยหรือบ้านจะโปะเป็นแหล่งทอผ้าไหมที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนครราชสีมา ขี่สามล้อชมถิ่นฐานบ้านจะโปะ เล่าขานตำนานเมืองปัก อัตลักษณ์พื้นถิ่น นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์ชุมชนหรือโฮมเก่าเล่าความหลัง เป็นอาคารตกแต่งแบบย้อนยุค ภายในมีการจัดแสดงเครื่องมือการทอผ้าแบบดั้งเดิม สิ่งของเครื่องใช้ ผ้าไหมอายุกว่า สองร้อย ปี ของใหญ่ ไส้ยักษ์ สามล้อถีบ จักรยานโบราณ และยังมีเรือนโบราณบ้านเก่า บ้านเก่าอายุกว่า แปดสิบ ปีที่ยังคงสภาพสวยงาม ด้านบนเป็นที่อยู่อาศัย ด้านล่างเป็นส่วนแสดงวิธีการมัดหมี่ลวดลายต่างๆที่เป็นลวดลายเอกลักษณ์ของหมู่บ้าน ประเพณีการแห่ผ้าป่ามหาวิบากหรือฮาโลวีนจะโปะเป็นประเพณีดั้งเดิมของชุมชนที่ไม่มีที่อื่น เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติที่เสียชีวิต โดยสิ่งของเครื่องใช้จะถวายในวัดใช้ในกิจการของสงฆ์ต่อไป อุปกรณ์ที่ใช้พึงประกอบด้วยมุ้ง แคร่ไม้ไผ่ ผ้าขาว หุ่นคนตายทำจากลูกมะพร้าว ตกแต่งใบหน้า เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยจะเริ่มแห่โดยมีการตีโทนนำแห่ไปถวายวัด ต่อจากนั้นจะเข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของพิธีแห่ผ้าป่ามหาวิบากนั่นเอง หมู่บ้านการท่องเที่ยว เส้นทางสายไหมบ้านธงชัย หรือบ้านจะโปะ เป็นหมู่บ้านที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางวัฒนธรรมท้องถิ่น ความงดงามของประเพณีที่ผ่านการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น การใช้ชีวิตบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้ความสำคัญกับจิตใจ มากกว่าวัตถุ จึงเป็นเสน่ห์ของชาวบ้านจะโปะ
ของสายน้ำแม่มูล ต้นน้ำเพิ่มพูน จากทิวเขา
บ้านจะโปะ The land of silk, the land of smile.
พระเพลิงนั้นเคยเป็นดงใหญ่ ฝนตกหนักเมื่อใด น้ำท่วมทนล้นแกง พอหน้าร้อนใบไม้ก็สีแดง ไฟหอมรุน